การเข้าดูเหตุการณ์ย้อนหลัง Distance Relay สถานีสระบุรี ห้า ยี่ห้อ ซี วาย จี กด ปุ่มเมนู เลือก เมนู Event กด Enter กดปุ่มลูกศรลงเลือก Fault Record กด Enter หนึ่งครั้ง เหตุการณ์ที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นเหตุการณ์ล่าสุด กดลูกศร เพื่อหาข้อมูล จะพบ ข้อมูล การทำงานวันที่ ยี่สิบหก เดือนสิบ สองพันยี่สิบสอง เวลา ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด มีการทำงานของเฟส C ระยะทาง สิบสามจุดสอง กิโลเมตร กระแส fault เฟส C สามพันเจ็ดสิบสอง ให้เราทำการจดบันทึกและรายงานศูนย์จ่ายไฟต่อไปครับ